ฉันเกลียดไอ้หมอนั่นจัง
ใช่ไอ้คนเกเรในห้องเธอใช่ไหม
ใช่ ชื่อเทอรี่ ร้ายละสิ
นั่นเขากำลังคุยอยู่กับ
เอมม่า
เอาสวัสดีครับผมเทอรี่
คุณเทอรี่งั้นเหรอ
ใช่ ตอนนี้ผมคือเทอรี่ธรรมดา ต่อไปจะไม่ธรรมดา เมื่อผมได้ปล่อยคอลเลกชันล่าสุดออกมา
เอมม่า เอมม่า
ลองชุดใหม่อยู่เหรอ
ดีจ้าที่รัก
หวัดดี ผมซื้อของมาให้
ว้าว
ลองเปิดดูสิ
โอ้โห คุณออกแบบเองเหรอคะ
ใช่ ผมคิดว่าถึงเวลาที่คุณควรจะมีสไตล์บ้างแล้ว
มาชา ครูสอนเด็กอนุบาลที่ตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างสงบหลังจากเจอปัญหาชีวิตรุมเร้า ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ไฟแรง อีวาน
ฟังดูคล้ายเทอรี่เลย
ใช่ งั้นมาดูมาชาเหอะ
เหมือนจะเริ่มเล่น เกะกะ
เธอคิดไหมว่าใส่อะไรให้มันน่ารำคาญตาน้อยกว่านี้ได้ไหม
ฮะ จะเป็นเจ้าฮะเสียงดังนิดนึง
ไอ้นี่เอมม่า
เอมม่า เออ เออ ใครก็ได้หยิบป๊อปคอร์นให้หน่อยได้มะ หยิบให้หน่อยสิ